บ้านเกิดวินัย ไกรบุตร อดีตพระเอกร้อยล้านในวันที่ไร้งาน เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่แฟนๆ ขอส่งกำลังใจให้รัวๆ สำหรับนักแสดงชื่อดัง เมฆวินัย ไกรบุตร ที่ได้ไม่สบายเป็นตุ่มน้ำพองจนต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลติดต่อกันมาเป็นระยะเวลานาน ซึ่งอาการของเมฆในตอนนี้เกิดตุ่มน้ำพองรอบที่ 5 ติดเชื้อ นอนไม่ค่อยหลับเพราะมีอาการคัน แต่ก็ยังยืนยันว่าจะสู้สุดใจ แม้จะเคยออกปากไล่ภรรยาออกไปจากชีวิตไม่รู้กี่ครั้ง เพราะความรักและไม่ต้องการให้ภรรยาต้องมาใช้ชีวิตกับตนในสภาพนี้ แต่ภรรยาของเขาก็ไม่เคยคิดที่จะทิ้งอดีตพระเอกดังไปไหน ต้องยกเป็นคู่ทุกข์คู่ยากสุดน่ารักสำหรับเอออนชัญญา ภรรยาเมฆวินัย ไกรบุตร ที่ถึงแม้สามีจะเจอมรสุมชีวิต ไม่สบายจนหายในวงการไม่เหลือสักชิ้นจากตุ่มน้ำพอง จนร่างกายไม่เหมือนเดิม ทำงานไม่ได้เหมือนเดิม แต่คอย support กันเสมอ ไม่เคยทอดทิ้ง ล่าสุดเมฆได้โพสต์ซึ้งผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวถึงภรรยา ไปไหนไปกัน มีกันสองคนตายาย จะบวมจะเน่า เธอก็ไม่ห่างเรา อดทนจนถึงที่สุด ขอแค่อยู่ใกล้ๆกันตลอดไป รักเธอเสมอ โดยมีแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ยังคอยให้กำลังใจกันเสมอมากับคุณวินัย ไกรบุตร ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นเรื่องราวที่น่าเป็นห่วงมาก แต่ต่อมาก็ดีขึ้น แต่จากนั้นไม่นานก็กลับมาเป็นอีก และล่าสุดได้ออกมาเผยว่าดีขึ้น โดยระบุผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก ตุ่มใหญ่เริ่มไม่ขึ้น อีกทั้งและยังได้ออกมาประกาศ เพื่อกลับมาพักรักษาตัวที่บ้านเกิดที่กระบี่ กลับมาคราวนี้ได้ช่วยถางหญ้า เก็บขยะ ทำความสะอาดข้างทาง ถนนในหมู่บ้าน เขาลูกนกอ่าวลึก จังหวัดกระบี่ กิจกรรมวันสำคัญ ชาวบ้านช่วยกันอย่างดี เป็นภาพที่น่ารักมากของคนชุมชน ดีใจมาก ขอบคุณ ผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องทุกคนครับ คนกระบี่จะไม่ทิ้งกัน สบายๆ เราเด็กเลี้ยงควายไถนามาก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นกำลังใจให้กับคุณวินัย ไกรบุตรด้วยนะคะ ขอให้สุขภาพของพี่ดีขึ้นในเร็ววันนี้ และสิ่งที่คุณวินัย ไกรบุตรที่ได้พบเจอในตอนนี้นั้น มีเพียง1 ใน 400,000 คนเท่านั้น ยังไงขอเป็นกำลังใจให้กับคุณเมฆด้วยนะคะ